จงทำดีต่อทุกๆคน ชีวิตหนึ่งสั้นนัก คนเคยสัญญากันไว้ว่าจะอยู่ร่วมกันตลอดไป แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เหลือเป็นเพียงอดีต บางคนนัดกันไว้ว่าพรุ่งนี้พบกัน แต่พอตื่นขึ้นมาพบว่าอยู่กันคนละโลก ดังนั้นเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ อย่าพลาดโอกาสในการที่จะได้พบปะกับคนรัก เพื่อนที่ร่วมสู้กันมา เพื่อนนักเรียนหรือเพื่อนร่วมงาน รักกันเมื่อยังมีโอกาส โอบกอดกันเมื่อยังทำได้ อย่าปล่อยมือที่จูงกันมา ไปเที่ยวเล่น เมื่อยังสามารถอยากกินอะไรกิน ดูแลเอาใจใส่คนรอบกาย อย่าโกรธกันอย่างง่ายๆ โดยไม่มีเหตุผล ความเข้าใจกันคือความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด อย่าปล่อยให้ชีวิตเต็มไปด้วยข้อสงสัย อย่าละเลยกับคนที่คุณรัก ไม่มีคนที่โง่ที่สุด มีแต่คนที่แกล้งโง่เพื่อคุณ ให้อภัยคุณ เพราะไม่ต้องการเสียคุณไป ความซื่อสัตย์จึงอยู่ด้วยกันยาวนาน รู้จักทนุถนอมจึงสมควรที่จะได้รับ เมื่อได้ประโยชน์จงอย่าลืมที่จะเปิดโอกาสให้ผู้อื่น เมื่อมีเหตุผล อย่าลืมที่จะให้อภัยคนอื่น เมื่อเก่งกว่าอย่าหัวเราะเยาะคนอื่น เก่งเกินไปมีแต่คนรังเกียจ จู้จี้จุกจิกเกินไป มีแต่คนรำคาญ เย่อหยิ่งเกินไป มีแต่คนหลีกหนี เราเกิดมาในโลกนี้ ล้วนแต่ว่างเปล่า ทำไมจึงต้องหมกมุ่นกับทุกสิ่งทุกเรื่องที่ไม่อาจปล่อยวาง พูดมากไปทำร้ายคนอื่น เคียดแค้นเกินไปทำร้ายจิตใจ ไม่ทำร้ายผู้อื่น ไม่ทำร้ายจิตใจ นั่นคือการปล่อยวางค่ะ ชั่วชีวิตนี้ ขอเพียงรู้จักปล่อยวาง เป็นตัวของตัวเอง ไม่ทำเรื่องละอายใจ โลกนี้ล้วนมีเหตุขัดแย้งมากมาย เอาชนะแล้วสูญเสียศรัทธาผู้คน ผลประโยชน์บนโลกนี้มากมาย พอเพียงก็พอ อย่าเห็นประโยชน์มีค่ามากกว่าความสัมพันธ์ ใจเป็นสุข วันเวลาก็ผ่อนคลาย เป็นตัวของตัวเอง ชีวิตนี้จึงมีค่า คิดมากไปทำให้กังวล ใส่ใจมากไป ความคิดก็จะถูกครอบงำ มุ่งหวังมากไปก็จะเป็นทุกข์ ดูแลทนุถนอมคนที่อยู่ข้างกาย เพราะเราไม่รู้ว่าจะได้พบกันอีกหรือไม่ในชาติหน้า รู้จักหาความสุขกับปัจจุบัน เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไรเราจะตาย เรียนรู้ที่จะมีความสุขในทุกๆวัน ขอมอบแด่คนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน เพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหญิงชาย คนที่เรารักและคนที่รักเราค่ะ